อาสันนกรรมเป็นกรรมที่กระทำในเวลาที่ใกล้จะตาย หรือกรรมที่ระลึกถึงในเวลาใกล้ตาย ซึ่งก็มีลำดับการให้ผลเป็นที่สองรองจากครุกรรม หมายความว่า เมื่อสรรพสัตว์ที่เกิดในวัฏสงสารนี้ไม่ได้ทำครุกรรมอะไร ทั้งในส่วนที่เป็นกุศลหรืออกุศลแล้ว อาสันนกรรมก็จะให้ผลเป็นลำดับแรกในภพชาติต่อไป หรือในกรณีที่ครุกรรมให้ผลเสร็จสิ้นแล้ว อาสันนกรรมก็จะให้ผลในลำดับต่อมาทันที โดยแม้ว่าอาสันนกรรมนั้นจะมีเพียงเล็กน้อย แต่ก็จะให้ผลก่อนกรรมอื่นที่มากกว่า ซึ่งอาจจะเปรียบอาสันนกรรมนี้เหมือนกับฝูงโคที่อยู่ในคอก ในเวลาที่เจ้าของโคเปิดประตูคอก โคตัวใดที่อยู่ใกล้ประตู แม้จะเป็นโคแก่ไม่มีกำลัง โคตัวนั้นก็ย่อมจะออกจากคอกได้ก่อนตัวอื่น อาสันนกรรมก็เช่นกัน แม้อกุศลกรรมหรือกุศลกรรมอย่างอื่นจะมีอยู่ แต่กรรมใดที่นึกขึ้นได้ในเวลาที่ใกล้จะตาย กรรมนั้นย่อมส่งผลให้ก่อนกรรมอื่นเสมอ เพราะผู้ตายนึกถึงได้ก่อนที่จะตาย อาสันนกรรมแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ก็คือฝ่ายบุญและฝ่ายบาป ฝ่ายบาปก็จะชักนำผู้กระทำนั้นให้ไปเกิดในนรก หลังจากที่ละโลกไปแล้ว หรือเรียกกันว่าทุคติภูมิ ส่วนบุญก็จะชักนำให้ไปเกิดบนโลกสวรรค์หรือสุคติภูมิ หลังจากที่ละโลกไปแล้ว มีกรณีศึกษาฝ่ายอกุศลกรรมจากพระไตรปิฎกดังนี้ ในสมัยที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่ากัสสปะ มีชายหนุ่มคนหนึ่ง มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็ปรารถนาที่จะนำตนนั้นออกจากกองทุกข์ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร จึงสละทรัพย์สมบัติออกจากเรือน บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เมื่อได้บวชเป็นพระภิกษุแล้ว ก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมเป็นอย่างดี วันหนึ่ง ท่านมีความประสงค์จะเดินทางไปหาสถานที่ที่เหมาะแก่การบำเพ็ญสมณธรรม ก็จึงได้เดินทางโดยเรือโดยสารลำหนึ่ง ในขณะที่เรือแล่นอยู่ ท่านก็เผลอเอามือจุ่มตะไคร่น้ำ จนตะไคร่น้ำนั้นขาดติดมือ ทำให้ท่านได้สติว่าต้องอาบัติเพราะพรากของเขียว แต่ก็คิดว่าเป็นอาบัติเล็กน้อยคงไม่เป็นไร จึงไม่ได้แสดงอาบัติ อันเป็นวิธีออกจากอาบัติของพระภิกษุ เมื่อพบสถานที่ที่เห็นว่าเหมาะสมแก่การบำเพ็ญสมณธรรม ท่านก็ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่ ลงมือปฏิบัติด้วยความเพียร เป็นเวลานานถึง สองหมื่น ปี ก็ยังไม่บรรลุคุณธรรมวิเศษอันใด จนกระทั่งแก่ชรา ในเวลาที่ท่านใกล้จะมรณภาพ ท่านก็นึกถึงเหตุการณ์ที่ได้ทำตะไคร่น้ำขาด จึงเกิดความวิตกกังวลในใจว่า ตนต้องอาบัติ แล้วก็มรณภาพ ทั้งๆที่มีจิตเศร้าหมอง นึกถึงอาบัติของตน จากความกังวลว่าตนต้องอาบัตินั้น จึงเป็นอาสันนกรรมฝ่ายอกุศล ชักนำให้ท่านไปเกิดเป็นพญานาคราช ชื่อว่า เอรกปัตตะ เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งเป็นฝ่ายกุศลกรรมก็คือกรรมดีนั่นเองนะคะ เป็นกรณีศึกษาจากพระไตรปิฎกเช่นกัน ในสมัยพุทธกาลในเมืองสาวัตถี ก็มีพราหมณ์คนหนึ่งเป็นคนตระหนี่ ไม่ยอมให้สิ่งของแก่ใครๆ ผู้คนจึงพากันเรียกว่าอทินนะบุพกะ เขามีบุตรชายเป็นที่รักเพียงคนเดียว ทั้งที่เขาปรารถนาที่จะทำเครื่องประดับให้กับบุตรชาย แต่ด้วยความที่เป็นคนตระหนี่จึงได้ลงมือทำเครื่องประดับด้วยตนเอง โดยเอาทองคำมาทำเป็นตุ้มหูเกลี้ยง ไม่มีลวดลายให้แก่บุตรชาย ผู้คนจึงพากันเรียกบุตรชายของเขาว่า มัทธกุณฑรี ซึ่งแปลว่านายตุ้มหูเกลี้ยง ต่อมาเมื่อบุตรชายของเขาอายุได้สิบหกปี ได้ป่วยเป็นโรคผอมเหลือง ภรรยาของเขาจึงบอกให้เขาหาหมอมารักษาบุตรชาย แต่ด้วยความตระหนี่เขาจึงเพียงแต่เดินทางไปถามสูตรยาจากหมอเพื่อเอามารักษาบุตรชาย แต่โรคกลับมีอาการหนักยิ่งขึ้น พราหมณ์จนปัญญาที่จะรักษาจึงไปพาหมอมารักษา แต่เมื่อหมอมาดูอาการแล้วได้ปฏิเสธที่จะรักษา เนื่องจากอาการของบุตรชายหนักมากเกินกว่าที่จะรักษา เมื่ออาการป่วยของบุตรชายหนักยิ่งขึ้น พราหมณ์จึงนำบุตรชายไปนอนที่ระเบียงภายนอกบ้าน เพราะกลัวหมู่ญาติที่มาเยี่ยมบุตรชายจะเห็นทรัพย์สมบัติของตน ครั้นเวลาใกล้รุ่งวันหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จออกจากนิโรธสมาบัติ ทรงตรวจดูสรรพสัตว์ที่จะทรงโปรด ในข่ายของพยานของพระองค์ ก็ได้ปรากฏภาพของบุตรชายเศรษฐีขึ้น เมื่อพระพุทธองค์ทรงพิจารณาถึงประโยชน์ที่จะเสด็จไปในที่นั้นแล้ว จึงเสด็จเข้าไปถึงประตูบ้านของพราหมณ์ ซึ่งขณะนั้น มัทธกุณฑรีนอนหันหน้าเข้าไปภายในบ้าน พระพุทธองค์จึงเปล่งพระรัศมีวาบหนึ่ง ทำให้มัทธกุณฑรีเห็นแสง แล้วสงสัยว่าเป็นแสงอะไร จึงพลิกตัวกลับไป เมื่อเห็นพระบรมศาสดาก็คิดว่า เพราะบิดาของเขาเป็นคนตระหนี่ ทำให้เขาไม่มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ไม่ได้ถวายทานแล้วก็ฟังธรรม แต่เดี๋ยวนี้แม้แต่มือสองข้างก็ยกไม่ไหว ไม่สามารถทำประการใดได้ จึงทำเพียงจิตให้เลื่อมใส เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบว่าเขาทำจิตให้เลื่อมใสแล้ว จึงเสด็จหลีกไป มัทธกุณฑรีก็ได้เสียชีวิต แล้วไปบังเกิดเป็นเทพบุตร อยู่ในวิมานทองสูงสามสิบโยชน์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มัทธกุณฑรีไม่ได้ทำทานหรือฟังพระธรรมเทศนาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย แต่ได้ทำจิตให้เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลาที่ใกล้ตาย จึงทำให้ได้ไปบังเกิดเป็นสหายของเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยผลของอาสันกรรมฝ่ายที่เป็นกุศลกรรมนั่นเอง